สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำเหลืองนะฮะคันนี้ ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ นายช่างของเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าใส่กันลายพร้อมนะครับ ราคาเงินสดเดือนกุมภาตอนนี้ถูกมากนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว ล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะฮะปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำเหลืองนะครับ สำหรับตัว สองพันยี่สิบห้า นี่มีให้เลือกอยู่ ห้า สีนะฮะ ก็จะมีสีดำเหลืองนะครับ สีน้ำเงิน สีแดงนะฮะ สีขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเทาดำนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็จะมีสีเหลืองตรงนี้นะฮะ สีเหลืองออกเขียวๆนะฮะ คันนี้ลูกค้าใส่กันลายพร้อมนะครับ เนี่ย รถใหม่เราก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง สี่สิบสอง งวดนะครับ สองพัน สี่สิบสอง บาท สี่สิบสอง งวดนะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ คันนี้รถผลิตวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนวันนี้ก็วันที่ สิบแปด นะฮะ ขายได้แล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็อุ่นเครื่องเราส่งมอบลูกค้านะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะ เติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้า ลิตรนะ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ เนี่ย ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ประหยัดน้ำมันมากนะครับ อันนี้ก็อุ่นเครื่องรอส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิล ช่วงชัก หกสิบสามจุดหนึ่ง นะ เนี่ยเครื่องเงียบมากนะ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางลายใหม่ก็จะเป็นของดูโรนะฮะ ขนาดยางหน้านี่ เจ็ดสิบ นะฮะ ทับ เก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ฮะ ส่วนข้างหลังนี่ แปดสิบ ทับ เก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ระบบไฟนี่จะเป็นไฟหน้าอย่างเดียวนะฮะที่เป็น แอล อี ดี นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สี่ รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นนะ ตัวนั้นก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย นะฮะ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะฮะ ดิสหน้าสตาร์ทเท้า แล้วก็ตัวรองท็อปก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวด สตาร์ทมือ ดิสหน้านะครับ แล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ก็ตัวท็อปเลย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ร่วมจดทะเบียนเลยนะครับ นี่ฮะลูกค้ามารับรถแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ